ทีนี้แต่ว่าอีกคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ไหวแล้วอะ <laughs> คงจะทำต่อไม่ได้แล้วเพราะรู้สึกกับว่าเอ๊ะมันเหมือนเป็นการเล่นการเมืองมากเกินไปหลังจากที่สภาล่ม
ค่ะ แต่ว่ากรณีของคุณวทัญญานะคะ คุณวทัญญาบุญนาค ตอนนี้เป็นอดีตสสไปแล้วของพลังประชารัฐนะคะ
อดีตแล้ว
เพราะว่าลาออกจากพลังประชารัฐไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะสสกทม จริงๆคุณวทัญญาเนี่ยก็อยู่ในกระแสข่าวมานานแล้วว่าคงจะไปด้วยกันกับพลังประชารัฐไม่ได้หรอก
สสดาวฤกษ์ตอนนั้นอะนะจำได้ก่อนหน้านี้
เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ แล้วก็ลงมติสวนกับทางพลังประชารัฐตลอด แล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีประเด็นกับทางพรรคร่วมรัฐบาลคือภูมิใจไทยเนี่ยนะคะ แต่ว่ามาจนถึงจังหวะนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่สวยๆที่จะได้ลงอย่างมีเหตุมีผลนะคะ คนก็จะเข้าใจว่าเหตุผลของการ ลาออกในครั้งนี้เนี่ยคืออะไร เมื่อวานนี้คุณวทัญญาก็ได้มีการแถลงอย่างเป็นทางการนะคะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการโพสต์ใน Facebook ถึงเหตุผลสำคัญของเธอคือเรื่องของสภาล่มนั่นแหละ ชัดเจนนะคะ เป็นเหตุผลเรื่องของสภาล่ม ถึงแม้ว่าวันก่อนคุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์ <laughs> โจกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าไม่เกี่ยวกับเหตุการณ์สภาล่ม คุณวทัญญาก็พูดถึงคุณชัยวุฒิด้วย ต
ตอบโต้กลับเลยนะ
บอกว่า ค่ะค่ะ
คือแบบเคารพในความแตกต่างของบุคคลแต่ยืนยันว่าสิ่งที่คุณชัยวุฒิพูดเนี่ยจะเอานิสัยที่คุ้นชินของตัวเองมาตัดสินบุคคลอื่นอาจจะไม่ถูกต้องนะเจ็บนะสวยเจ็บนะคะ
ทิ้งเอาไว้ทิ้งบอมไปนิดหนึ่งเนี่ยนะคะแต่ก็ประเด็นสำคัญของคุณวทัญญาก็คือว่า
ค่ะ
ออกจากพลังประชารัฐแล้วจะไปอยู่ไหน เพราะว่ามันมีกระแสข่าวบอกว่าจะไปอยู่กับประชาธิปัตย์หรือเปล่า
ค่ะ
และกระแสข่าวที่ว่าเนี่ยคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์โพสต์เองนะเดี๋ยวโพสต์ว่าอะไรค่อยว่ากันแต่โพสต์ยืนยันชัดเจนขณะที่ว่าได้ข่าวมาว่าคุณวทัญญาจะมาอยู่ประชาธิปัตย์ก็ยินดีต้อนรับนะครับอย่างนั้นอย่างนี้
ออกตัวแรงมาก
ออกตัวแรงออกตัวแรงคุณวทัญญาก็บอกว่าต้องขอบคุณคุณพนิษฐ์ที่ให้การต้อนรับด้วยการทาบทามผ่าน Facebook นะคะแต่เขาบอกว่า ไม่ใช่คุณพนิษฐ์คนเดียว
ค่ะ
คุณมาดามเดียเนี่ยเนื้อหอมมากนะคะมีหลายพรรคทาบทามมาเนี่ยนะคะก็เธอก็บอกว่ามีหลายผู้ใหญ่หลายคนโทรศัพท์มาหารวมถึงติดต่อผ่านคนอื่นด้วยก็ต้องขอบคุณที่ชักชวนและเห็นคุณค่านะคะแต่ว่าการตัดสินใจลาออกในครั้งนี้เกิดขึ้นกระทันหันขอใช้เวลาในการไตร่ตรองแล้วก็อีกหนึ่งพรรคที่คนจับตามองกันว่าคุณวทัญญาจะไปอยู่ด้วยก็คือพรรคสร้างอนาคตไทย
ค่ะ
ของคุณอุตตมะสาวนายนด้วยแต่เธอก็ยังบอกว่าอันนี้ก็มีชวนเธอก็บอกว่ามีการคุยกันกับคุณอุตตมะมาตลอดเหมือนกันเนี่ยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าการลาออกในครั้งนี้ไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะคะเป็นการลาออกแบบกระทันหันเพราะฉะนั้นยังไม่ทันได้ตัดสินใจเดี๋ยวไปฟังเสียงของมาดามเดียวัฒนยาบุญนาคค่ะ
เป็นการยุติบทบาทของเดียในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะอย่างเป็นทางการค่ะตลอดการทำงานในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็จะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญนะคะที่เดียก็จะเก็บไปใช้แล้วก็จะพยายามพัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตค่ะซึ่ง ในการพูดคุยกับท่านประธานชวนท่านก็ได้อวยพรนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะสำหรับภายในอนาคตข้างหน้า สิ่งหนึ่งที่ท่านก็ได้ให้โอวาทไว้ก็คือ อย่าเพิ่งหมดหวังกับสภาค่ะเพราะว่าสภายังคงมีศรัทธาแล้วก็เป็นที่พึ่งพิงได้เสมอปัญหาไม่ได้อยู่ที่สภาแต่ปัญหาอยู่ที่พฤติกรรมของบุคคล เดียก็จะขอน้อมรับตรงจุดนี้เอาไว้เดียเคารพในความแตกต่างของบุคคลนะคะแต่ก็ต้องขอยืนยันว่าการที่ท่านรัฐมนตรีชัยวุฒินะคะจะนำนิสัยที่คุ้นชินของตนเองมาตัดสินบุคคลอื่นเดียว่าอันนี้อาจจะไม่ถูกต้องนะคะการที่ สภาล่มซ้ำซากเพราะการเล่นเกมการเมืองเดียว่าสสที่อยู่ในสภาก็รับรู้ที่ได้ติดตามก็รับทราบถูกไหมคะว่าสภามันล่มมาอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า3ครั้งและยังรวมถึงครั้งอื่นๆด้วยต่างร่วมรับรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในสภาก็คือนักการเมืองเล่นเกมการเมืองก็คือไม่เข้าร่วมเป็นองค์ประชุมสภาเพื่อหวังจะให้กฎหมายตกลงไปค่ะ ดังนั้นค่ะ ถ้ารัฐมนตรีชัยวุฒิจะมองว่าการเล่นเกมของนักการเมืองจนทำลายศรัทธาของสภาที่เกิดขึ้นซึ่งสภานับเป็นเสาหลักของระบบนิติบัญญัติค่ะ เป็นเหตุผลที่ไม่เพียงพอต่อการลาออกของเดีย นั่นก็หมายความว่าทางท่านรัฐมนตรีชัยวุฒิสามารถยอมรับเกมการเมืองที่ไม่ได้สนใจผลประโยชน์ของประชาชนใช่หรือไม่ เดียไม่รู้ค่ะว่าท่านรัฐมนตรีมีบรรทัดฐานในการทำงานอย่างไรแต่สำหรับตัวเดียเอง เดียมั่นใจว่ามาตรฐานของตัวเองสูงกว่านั้นค่ะสิ่งที่เดียยืนยันได้นะคะก็คือว่าตัวเดียเองไม่เคยได้รับ สายโทรศัพท์นะคะหรือว่าข้อมูลสั่งการจากทางพลเอกประวิตรหรือว่ารวมถึงทาง ผู้บริหารในพรรคพลังประชารัฐนะคะแต่ว่าในส่วนของสสท่านอื่นอันนี้เดียก็คงไม่อาจที่จะสามารถยืนยันในข้อมูลได้แต่ว่าสิ่งที่สามารถยืนยันได้และพูดได้อย่างเต็มปากชัดเจนก็คือว่าไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเดียอย่างแน่นอนค่ะ
เหตุการณ์ที่มาดามเดียพูดถึงก็คือข่าวลือนะคะที่บอกว่าพลเอกประวิตรเนี่ยมีการโทรศัพท์สั่งการให้สสพลังประชารัฐออกจากห้องประชุมไม่ต้องแสดงตนเป็นองค์ประชุมเธอก็บอกว่าสำหรับตัวเธอเนี่ยเธอไม่ได้รับโทรศัพท์อะไรใดๆทั้งนั้นนะคะ
ค่ะก็สวยเจ็บแล้วก็สวยเลือกได้นะเพราะว่าตอนนี้ยังเลือกอยู่ขอเวลาไตร่ตรองว่าจะไปอยู่พรรคไหนเองที่เป็นประเด็น